ตอนนี้เราอยู่ที่หน้างานนะคะกำลังเอารถลงจากรถเทรลเลอร์กัน วันนี้งานเราจะมี2จุดก็คือจุดแรกจะเป็นแต่งสระนะคะจุดที่สองเป็นงานรื้อสระ ก็เดี๋ยวไปดูหน้างานกันว่าวันนี้จะเป็นประมาณไหน ไปทำงานกันค่ะ ตอนนี้กำลังแหวกทางให้รถเทรลเลอร์เข้าไปอยู่นะคะ เพราะว่าจะต้องเอาเทรลเลอร์เข้าไปจอดข้างในจอดไว้ข้างนอกไม่ได้ อันนี้เจ้าของบอกว่าให้รื้อออกได้เลยนะคะ เพราะว่า มันขวางอยู่ ไป เรียบร้อยเดี๋ยวไปเริ่มทำงานกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มทำงานแล้วนะคะก่อนอื่นก็เคลียร์พื้นที่ก่อน แล้วเดี๋ยวมาเริ่มขุดสระกันก่อน ก็คือมันจะมีเป็นร่องน้ำอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวขุดสระต่อเพราะว่าลูกค้าจะเอาไว้เลี้ยงปลา นี่นะคะมันจะเป็นร่อง เหมือนเป็นบ่อปลาที่ลูกค้าลงปลาไว้แล้ว แล้วก็เลยต้องขุดให้มันเป็นรูปร่างสระก่อนแล้วค่อยปล่อยน้ำออกไปนะคะลูกค้าบอกว่าจะเอาไว้เลี้ยงปลา จะไปดูงานกัน อันนี้ก็เริ่มขุดเป็นรูปร่างสระแล้วนะคะ จะขุดแล้วก็กั้นน้ำไว้ก่อน นี่ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำไหลไปแล้วเราทำงานไม่ได้ อันนี้ลูกค้าบอกว่าให้ขุดลึกลงไปประมาณ2 เมตรนะคะ ตอนนี้ก็ ค่อยๆแต่งดินไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงตอนที่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วว่าขุดสระรอบนี้จะเป็นประมาณไหน อันนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ก็คือได้ความลึกที่ต้องการแล้ว แล้วก็ฝั่งนู้นก็คือเรากำลังจะขุดให้มันยาวต่อไปนะคะ แล้วก็ดินจะเอามาไว้2ฝั่งก็คือฝั่งนู้นเอาไว้ปั้นคัน แล้วก็ตรงนี้เอามากองไว้นะคะ ความลึกเราจะขุดประมาณ2 เมตร ตอนนี้นะคะ เรากำลังย้ายดินที่เราขุดจากนี่นะคะขุดสระ เอาไปปั้นเป็น เนินนะคะ เพื่อที่จะปลูกกระท่อมกัน อันนี้ เราขุดจากฝั่งนู้นแล้วนะคะ แล้วก็ มาเริ่มขุดต่อจากฝั่งนี้ ก็เดี๋ยวปั้นคันสระไปเรื่อยๆ ขุดสระไปเรื่อยๆ นี่ให้ดูกันอีกรอบชัดๆแล้วก็ ตรงนี้ก็ ปั้นเป็นคันขึ้นมานะคะ วันนี้อากาศดีมาก คือถ้าไม่ติดว่าทำงานนะนอนไปแล้ว <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราทำงาน ตอนนี้อัปเดตหน้างานนะคะ ก็ใกล้จะขุดเสร็จแล้วเหลืออีกแค่ประมาณ 20% แล้วก็ขุดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเปิดน้ำ ให้น้ำมันไหลลงมา ในสระที่เราขุดใหม่นะคะ เดี๋ยวทำงานต่อกันไปเรื่อยๆ ขออนุญาตนั่ง เนื่องจากเมื่อย <laughs> เดี๋ยวไปดูแมคโครทำงานกันค่ะ แล้วก็ไม่น่าเกิน1 ชั่วโมงก็จะเสร็จจากจุดนี้แล้วก็เดี๋ยวไปต่อจุดที่2กัน เดี๋ยววันนี้น่าจะทั้งวัน Let's go วันนี้แมคโครต้องใช้วิธีหมุนสวิงเอานะคะ เพราะว่า พื้นที่คับแคบนิดนึงก็เลยจะเป็นอุปสรรคในการทำงานนิดหน่อย แต่ก็ไม่มีปัญหา สามารถทำงานได้ค่ะ อัปเดตหน้างานกันอีกสักรอบนะคะ ตอนนี้ก็นี่เป็นรูปเป็นร่างแล้วเรียบร้อยก็ ขุดสระใกล้จะเสร็จแล้วเหลือแค่ปั้นคันฝั่งนู้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดน้ำนะคะ น้ำ ฝั่งนี้ ให้ลงมา หรืออาจจะยังไม่เปิดเดี๋ยวมารอดูกันอีกที ตอนนี้ปั้นคันอยู่ ตอนนี้ก็ กำลังเอาดินจากที่เรากองไว้ตอนแรกนะคะเกลี่ยลงมาให้มันได้ระดับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าลูกค้าจะเอาไว้ปลูกกระท่อมนะคะ ค่อยๆเกลี่ยให้มันได้ระดับเดียวกัน ไปดู อันนี้ก็ปรับดินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเอาแมคโครเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็มาเปิดน้ำกัน เริ่มเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หลังจากที่เอาปล่อยปลาลงไปสระที่ขุดใหม่เสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังเอาดินที่เป็นดินเก่าออกอยู่ ก็เดี๋ยวมาแต่งคันสระกัน อันนี้ก็จะแต่งยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า ดินมัน มีน้ำ แล้วดินมันอุ้มน้ำมันก็เลยเละมันจะแต่งยากนิดนึง ก็จะทำให้สุดความสามารถ ตอนนี้ก็เสร็จงานแล้วนะคะ เหลือแค่แต่งขอบสระถูข้างหลังนิดนึง ก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ใช้เวลาครึ่งวัน 3 ชั่วโมงครึ่ง เพราะว่าเราเริ่มทำงานตอน8:30 นะคะ เดี๋ยวไปต่ออีกที่หนึ่งกัน ลูกค้าคนใดสนใจงานแบบนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ 3 ขนาดแมคโครคันเล็ก คันกลาง คันใหญ่ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย